อุณหภูมิปกติ
ผมมาดูคอมสักเครื่องหนึ่งครับ
ใช้งานประมาณไหนครับ
เล่นเกมทั่วไปครับเล่นอย่างเดียว
เล่นเกมทั่วไประบุเกมให้ผมได้ไหมเพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยต้องบอกว่ามันกินสเปคไม่เท่ากัน
อ๋อหลักๆก็เล่น PUBG กับ Warzone ครับ
PUBG กับ Warzone แป๊บหนึ่งนะโทรศัพท์เข้า กูติดลูกค้าอยู่ไอ้โง่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวโทรกลับ อะไรนะ
ครับก็เล่น PUBG กับ Warzone ครับ
PUBG กับ Warzone
ใช่ครับ
ตั้งงบยังไงครับรวมจอไหมถามก่อน
ไม่รวมครับผมมีจออยู่แล้ว
ได้ตั้งงบมาในใจไหมว่าแบบว่าเรา limit ไว้ประมาณเท่าไหร่
จริงๆงบผมไม่จำกัดเลยครับเอาเต็มที่เลยครับ
เล่นเฉยๆ
ใช่ครับ
ประมาณสัก 30,000 ไหวไหม
30,000ได้อยู่ครับ
30,000 ได้อยู่เพราะ
แต่ช่วงนี้ผมเห็นพี่มีโปรโมชั่นเยอะเลยนะครับลดราคา
ใช่ครับตอนนี้โปรเยอะมีทั้งแบบเป็นโปรส่วนลดแล้วก็โปรของแถมอย่างเนี้ยอย่าง 30,000 เนี่ยจริงๆชุดเนี้ยอยู่ 34,000 แต่ว่ามันจัดโปรอยู่แค่
ครับ
29,900 ลองพาไปดูว่าชอบไหมแต่ว่าสเปคนี้ก็การันตีให้เล่นได้ทุกเกม
โอเคครับ
ไปเดี๋ยวพาไปดู นี่เลยก็เป็นเครื่องนี้เลยนะครับที่พี่จัดโปรโมชั่นอยู่หน้าร้านอ่ะชอบไหมเครื่องนี้ภาพรวมก่อนยังไม่พูดสเปคนะมองตาเปล่าก่อน
เคสสวยครับเครื่องนี้เคสสวย
เคสสวยอ่ะเดี๋ยวมาดูสเปคเดี๋ยวพี่อธิบายเป็นอย่างๆแล้วกันอย่าง
ใช่ครับ
CPU เครื่องนี้เป็น i5 12400F 6 core 12 thread Turbo 4.4 Gen 12 เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็น Gen ใหม่ล่าสุดแล้วจากทาง Intel ลองลงจากนี้คือ Gen 11 Gen 10 ลงไปเรื่อยๆแล้วก็แรมเป็น 16 GB DDR4 bus 3200 หน่วยความจำ M.2 เนี่ยเป็น NVMe 256 GB จาก Hikvision อ่านเขียนอยู่ 3,000 ทับ 3,600 การ์ดจอ RTX 2060 6 GB MSI Ventus 2 พัดลมเท่านี้ก็เอาอยู่แล้ว แล้วก็ power supply เป็น Aerocool 600 วัตต์ ชุดน้ำ 2 ตอน Tsunami เคสตัวนี้ที่เราบอกว่าชอบเนี่ย ตัวนี้เป็นของ Tsunami Mecha จะเป็นแบบสไตล์หุ่นยนต์ แล้วก็เราเห็นปุ่ม RGB ด้านบนปะเราลองกดดู เห็นปะไฟมันเปลี่ยน ไฟเปลี่ยนหมดเลย
โอ้
สเปคเนี่ยก็คือเล่นได้ทุกเกม แล้วก็ stream ได้ โจทย์เราคือเล่นเฉยๆแต่เครื่องนี้ stream ได้เลย
แล้ว CPU นี่เป็น i5 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น i5 Gen 12
แต่ผมดู YouTube มาเขาบอก i3 มันแรงกว่า i7 นะครับผมเป็น i3 ไม่ดีกว่าเหรอ
i3 แรงกว่า i7 ใช่ครับจริงแต่ว่าต้องเป็น i3 Gen ใหม่นะยกตัวอย่างนะอย่างที่พี่บอกว่าทุกวันนี้มันมีถึง Gen 12 แล้วเราก็ต้องเอา i3 Gen 12 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนมันชอบไปเปรียบกับ Gen เก่าพี่ยกตัวอย่างนะ i3 Gen 12 i5 Gen 12 i7 Gen 12 แน่นอนตัวที่แรงที่สุดก็คือ i7 Gen 12แต่คนที่เขาไปเปรียบก็คือเอา i3 Gen 12 ตัวนี้ไปเทียบกับ i7 Gen 7 i7 Gen 8 ก็คือ Gen ที่มันเก่ากว่านี้นั่นหมายความว่า 4-5 ปีที่แล้วมันมีแค่ Gen 7 Gen 8 แล้วที่เทคโนโลยีมันปรับเปลี่ยนไปนะปัจจุบันมันเป็น Gen 12 i3 ตัวเนี้ยมันก็เลย performance มันก็เลยดีกว่าเทคโนโลยีมันใหม่กว่าอยู่แล้วดังนั้นแล้วไม่ผิดที่เราจะคิดอย่างนี้
แล้วอย่างนี้แรม16จิกนี่พอไหมครับ
แรม 16 จิกพอไหมถ้าในมุมของการเล่นเกมอย่างเดียวพอแล้วก็ stream ในบางเกมพอแต่ถ้าจะ stream Warzone จริงๆพี่แนะนำถ้าเรามีงบเพิ่มกระโดดไป 32 อันนี้พูดถึงในมุม stream นะ
แล้ว SSD 256จิกนี่มันพอไหมครับ
เราเล่นเกมอะไรบ้างนะ
ผมเล่น PUBG กับ Warzone ครับ
ถ้า2เกมเนี่ยพอดีเลย
ครับ
256 จิกเนี่ยอาจจะเก็บเกมได้แค่ถ้าเป็นเกมใหญ่ๆนะอย่าง GTA V PUBG ก็อาจจะเก็บได้2เกมหรืออาจจะเป็น PUBG Warzone รวมลง Windows ก็อยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณ 2-3 เกมแต่ถ้าเป็นเกมเล็กๆอย่าง SF ปังย่าโยกังมันแบบไม่ได้ใช้พื้นที่เก็บข้อมูลเยอะ
ครับ
มันก็จะเก็บเกมได้หลายเกมนี่คือหน้าที่ของ SSD เรื่องของความจุครับประมาณนี้
แล้วการ์ดจอตัวนี้มันรุ่นอะไรนะครับ
RTX 2060 ครับ
มันแรงขนาดไหนครับ
แรงขนาดไหนก็คือใช้คำว่าเอาอยู่ทุกเกมอย่างยกตัวอย่างนะอย่างการ์ดจอตัวนี้เอาพี่พูดง่ายๆนะอย่าง
อ๋อ
i5 Gen 12 เนาะแรม 16 บวกกับการ์ดจอ RTX 2060เนี่ยพี่เคย test แล้วอยู่ใน YouTube อย่าง PUBG ที่เราเล่น
ครับ
ก็ปรับ ultra ยืนพื้นอยู่ประมาณ 140 เฟรม 150 เฟรมที่ Full HD แล้วก็อย่าง Warzone ปรับสุดที่ Full HD ก็ยืนพื้นอยู่ประมาณ 110 เฟรมถึง 130 เฟรมแล้วแต่จังหวะ
อันนี้คือปรับสุดเลยใช่ไหมครับ
ปรับสุดที่ Full HD ใช่ครับอันนี้คือสเปคเนี่ยพี่เคย
อ๋อ
test มาแล้ว
แล้วชุดน้ำนี่มันจำเป็นแค่ไหนครับ
ชุดน้ำจำเป็นแค่ไหนคือโจทย์เราก็คือเล่นเกมในระยะที่มันยาวเนี่ยมัน CPU มันก็ความร้อนมันก็จะขึ้นช้ามันไม่ใช่ว่าไม่มีความร้อนเลยอันนั้นเขาขี้โม้เราแหละ
อ๋อ
นะครับก็คือว่า CPU เนี่ยมันจะร้อนแต่ว่ามันจะร้อนช้ากว่าเดิมนั่นแหละแล้วก็สามารถเปิดข้ามวันข้ามคืนได้เพราะว่ามันเป็นชุดน้ำยกตัวอย่างนะถ้าจะให้อธิบายชุดน้ำนะหม้อน้ำเนี่ยอยู่ด้านบนแล้วก็มันมีพัดลม2ตัว
ครับ
เป่าความร้อนออกไปทางด้านบนตรงนี้ชุดน้ำอันเนี้ยน้ำเย็นที่ออกมาจากหม้อน้ำน้ำเย็นเข้ามาปุ๊บที่สายนี้เข้าไปที่ตัวปั๊มน้ำน้ำเย็นไปประกบที่ CPU แล้วไปเหนี่ยวนำความร้อนของ CPU แล้วออกมาเป็นท่อน้ำร้อนท่อน้ำร้อนก็คือท่อนี้ท่อในแล้วก็ขึ้นไปบนหม้อน้ำเหมือนรถยนต์เลยขึ้นไปบนหม้อน้ำแล้วก็หม้อน้ำจากน้ำร้อนหม้อน้ำก็แปลงเป็นน้ำเย็นให้
ครับ
แล้วก็กลับมาวนลูปไปเรื่อยนี่คือหน้าที่ของชุดน้ำชุดน้ำดีกว่าอยู่แล้วครับผม
คือมีก็ดีกว่าไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่มีก็ดีไหมไม่มีอันนี้ไม่ต้องตกใจนะมัน sleep เราลองกดเปิดเครื่องดูเพราะว่าเครื่องเนี่ยพอมันไม่มีการใช้งานเนี่ยมันจะ
อ๋อ
sleep ของมันเองเรื่องปกติ
แล้ว power supply นี่เท่าไหร่ครับ
Power supply เป็นตัว 600 วัตต์ Aerocool
มันพอใช่ไหมครับ
ถามว่าพอไหมพอแต่ถ้างบเราถึงก็แนะนำเพิ่มได้สมมุติว่า
อ๋อ
ถ้าเราคงสเปคนี้ไว้ไม่เพิ่มนู่นนั่นนี่ตัวนี้พอแต่ถ้าอนาคตเราเปลี่ยนการ์ดจอเราอยากเปลี่ยนการ์ดจอเป็น3070 3080 ตัวนี้ไม่พอแล้วเมมบอร์ดเป็น Z690 อะไรเงี้ยมันจะไม่พอแล้ว power ตัวนี้ปัจจัยสำคัญเลยนะคือตัวจ่ายไฟถ้าเราคิดว่าเราพอใจสเปคนี้โอเคเล่นไปจนตายเล่นไปจนพังไม่ต้องเปลี่ยนไปใช้ลูกนี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราคิดว่าเอ้ยอนาคต 4-5 ปีการ์ดจอเราอยากจะเปลี่ยนเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้เราก็เปลี่ยน power ตามหลังก็ได้อาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนนะวันนี้ก็ได้ครับประมาณนี้
ตัวเคสนี่ผมเปลี่ยนได้ไหมครับ
อ๋อเปลี่ยนได้ครับก็คือในราคาเนี่ยก็จะเปลี่ยนเคสได้ก็จะอยู่ใน segment ของพวกตู้ปลาเรารู้จักอยู่แล้วเนาะตู้ปลาถ้าเราติดตามเพจพี่อยู่ก็จะมีตู้ปลา
ครับ
มี Tsunami Beat แล้วก็พวก Tsunami Mecha ก็จะเป็นสไตล์นี้
อ๋อแต่จริงๆผมชอบตัวนี้อยู่แล้วครับ
มันอยู่ ก็ชอบตัวนี้ก็เอาตัวนี้ไปก็ได้ครับ
แล้วเรื่องราคานี่มันยังไงนะครับ
ราคาเนี่ยมันจัดโปรโมชั่นอยู่ชุดเนี่ยเลยเนี่ยราคาเฉพาะเครื่องเนี่ยมันอยู่ที่ 34,480 บาท
อ๋อ
จัดโปรเหลืออยู่ 29,900 limit แค่ได้แค่
โอ้โห
10 เครื่อง แล้วใน 10 เครื่องเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเคสได้ แล้วก็ถ้าเราเอาวันนี้มันมีโปรโมชั่นเนี่ยแถมลำโพง soundbar ให้ด้วยมูลค่า
โอ้โห
690 ของ Lenovo เสียงดังมากตัวนี้ soundbar คือเขาจะส่วนใหญ่เขาจะวางไว้ใต้จอ
ครับ
มันจะไม่ใช่แบบใหญ่แล้วมี amp มีอะไรเงี้ย sub bass ได้ดีมากตัวนี้
โปรโมชั่นอย่างแจ่มเลยครับ
แถมให้ใช่ครับ ก็คือ 29,900 แถมลำโพง soundbar 690 ให้อีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
ใช่ของ Lenovo เลยแล้วของแถมอ่ะไม่ใช่ว่าแถมโง่ๆให้นะ ของแถมมีประกันด้วยนะ1ปี ตัวเครื่องเนี่ยเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปี ร้านอื่นเนี่ยอาจจะเสียเปลี่ยนให้เราภายใน 7 วัน ถูกไหมสมมุติว่าเราไปซื้อจากที่อื่นเนี่ยเขาจะมีนโยบายของเขาเลยว่า สมมุติว่าเราซื้อคอมเขาไป
อืม
อันนี้พี่ไม่ได้พาดพิงถึงร้านใดร้านหนึ่งนะทั่วๆไปแล้วกันใช้มันทั่วๆไปอย่างเราไปซื้อคอมนะที่ที่หนึ่งถ้าคุณพังคุณใช้ไป 5 วัน แล้วการ์ดจอเสือกพังโอเคเขาเปลี่ยนให้คุณได้ แต่ถ้าคุณใช้เกิน 7 วันไปแล้ววันที่ 8 คุณไปพี่ครับการ์ดจอผมพัง คุณรอเดือนหนึ่งนะ2เดือน 3 เดือนแล้วแต่ support นะ
ครับ
แต่ถ้าคุณซื้อที่ผมทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปี คุณใช้ไปเลย 1 ปี 2 ปีการ์ดจอพังเอามาเปลี่ยนเปลี่ยนส่วนทันที
อืม
ไม่ต้องรอเคลมเป็นเดือนๆเพราะว่าผมเข้าใจว่าลูกค้าจะไม่มีคอมเล่น ถ้าเราไปเคลมเป็นเดือนๆรอ sub เคลมรออะไรเคลมลูกค้าไม่มีคอมเล่นเลยนะ อันนี้คือจุดต่างที่ร้านอื่นไม่มีแต่ร้านเราทำให้ลูกค้า supply พังในปีหนึ่งเอามาเปลี่ยน ผมขออย่างเดียวคือ ขอแค่ภาพรวมในเครื่องเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมไม่มีรอยไหม้แตกหักบิ่นงอเยี่ยวหนูเยี่ยวแมว ส่วนใหญ่จะเจอเยี่ยวหนูบนการ์ดจอ
ครับ
นั่นแหละครับ ประมาณนี้
โอ้โหโปรโมชั่นอย่างดีเลยครับงั้นผมเอา
โอเค เอาเครื่องนี้
เดี๋ยวผมเอาไปคิดดูก่อน